ถ้าใครตามบอสมาตั้งแต่สมัย YouTube นะครับ จะรู้ว่าบอสมี passion กับเครื่องหอมมาก ๆ คลิปนี้เลยจะหยิบเอา Room Spray ของแบรนด์ Antidotes นะครับ ที่เพิ่งทำคลิปรีวิวน้ำหอมของเขาไปเนี่ย มาแชร์ให้ทุกคนได้ลองไปใช้ตามกัน เพราะนอกจากเรื่องการแต่งตัว grooming ฉีดน้ำหอมดูแลตัวเองแล้วเนี่ยบอสเป็นคนซีเรียสกับเรื่องกลิ่นหอมในบ้านมาก ๆ นะครับ จะฟินทุกครั้งเวลาคนที่มาบ้านแล้วชมว่าบ้านเราหอม เพราะตอนเด็กๆ เวลามีโอกาสได้ไปบ้านคนรวยอะครับ บ้านเขาจะหอมกันทุกคนเลยอะเราก็เลยอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง เช่นเดิมนะครับ รีวิวครบทุกกลิ่นไปดูได้ใน YouTube ส่วนคลิปนี้บอสเลือกกลิ่นที่ชอบที่สุดมาให้ 3 กลิ่นแล้วกัน อันดับ 3 Love in Mandarin Orchard เดี๋ยวให้ดูหัวสเปรย์ฟุ้งดีมาก จะหอมกลิ่น Mandarin Neroli ที่ให้เอฟเฟกของความ citrus ที่ intense นะครับพอกลิ่นกระจายตัวสักพักเนี่ยถึงจะได้โน้ตของโรสแมรี่ผสมเข้ามาทำให้กลิ่นเนี่ยมีความปลอดโปร่ง ยังคงได้สัมผัสของส้มอยู่นะครับ แต่จะเป็น feeling ของเปลือกส้มที่ถูกปอกแล้ววางทิ้งเอาไว้ในบ้าน ใช้กลบกลิ่นอาหารดีมากกลิ่นนี้ อันดับ 2 นะครับ Vanilla Woodlands เป็นกลิ่นของวานิลาที่blend กับ woody แล้วมีหยอด spice บางๆนะครับปลายกลิ่นจะเป็นความ balsamic ละมุนละมุนที่ออกหวานนิดๆแล้วตัดด้วย patchouli เป็นกลิ่นค่อนข้างมีความสุขุมหรูหราแบบไม่กระโตกกระตาก และอันดับหนึ่งของเรานะครับ Mystic Musk Wood กลิ่นไม้ที่มีความ aromatic oriental เป็นความหอมของไม้หลายชนิดผสมกัน แล้วใส่ amber เข้าไปเป็นตัวเชื่อม ให้กลิ่นมีความละมุนหอมหรู luxury Antidotes เป็นแบรนด์ไทยที่ทำคุณภาพทั้งในแง่ของรูปลักษณ์และ performance การใช้งานได้ดีมากนะครับ ถ้าใครอยากจะลองดมกลิ่นเนี่ยเขาจะมีหน้าร้านอยู่ที่ Central World เนาะลองไปดมกันได้ หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็ลองดูรีวิวบอสก็ได้ครับแล้วตัดสินใจกันดู